อาสาพาหลอน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับพวกเราอาสา
พาหลอน
อ่าพาวันนี้เราพามาถึงที่
สถานที่เกิดเหตุอีกที่หนึ่ง
ที่ไหนพี่
อ่า เป็นต้นไม้
ข้างคลอง
ต้นไม้ริมคลอง
ต้นไม้ริมคลอง
อ่าด้านหลังด้านหลังเราเนี่ยแต่เดิมทีนะครับก็จะมีอะไรนะเขาเรียกอะไร คล้ายๆห้องแถว
อ่าเป็นเป็นเป็นเหมือนเพิงเป็นเหมือนเพิงสลัมอ่าอ่า
อ่าแบบ เหมือนอ่าเหมือนเพิงสลัมอ่ะ อ่าประมาณนั้นนะเมื่อก่อนจะมีอยู่ห้าหกห้อง นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่นะ มาลงมาลายยังอยู่พร้อม
ยังอยู่ยังอยู่
และไอ้ข้างหน้าผมเนี่ย
อ่า บางสิ่งบางอย่าง
เขาเรียกว่า
เชือก
เชือกกูรู้แล้วเชือก อยู่ทำไมก่อน
คือสถานที่ต้องต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องเฮี้ยนเหมือนกัน
ที่เนี่ยนะ
เรื่องอ่าเรื่องหลอนเลยต้นไม้ต้นนี้แหละ
ทุก คุณดูครับสังเกตนะครับว่าผมไม่ได้มากลางคืนเพราะว่าไม่กล้ามา
อ่า
จริงๆแล้วเราเคยถ่ายทำแล้วเทปหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่ใช้ไม่ได้
อาถรรพ์อีกแล้วอีกหนึ่งที่
นะครับต้องมาถ่ายซ่อมกันช่วงเย็น
อ่ะเราเราก็ลองเป็นช่วงเย็นก่อนเพราะว่า เทปนั้นอ่ะ ความน่ากลัวมันมีหน้าคนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะไปตัดให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อ่า
อ่ะอ่ะไหนลองประวัตินี้ดิพี่
ประวัติมีอยู่ว่านะครับเมื่อก่อนจะมีอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วมีบ้านเรือนแบบสลัมๆนะเป็นเพิงเพิงสังกะสีนึกออกไหม
อืม อ่าอ่าอ่าพี่
อ่าประมาณห้าหกห้องอยู่หลังเนี่ยหลังกำแพงตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย
อ๋ออ่า
นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเอ่อ มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ
ยังวะ
เออแรงเชียวพอกำลังจะเล่า ผู้หญิงเนี่ยท่านหนึ่งนะครับท่าน
โอ้ยพับปิวพับปิว
อ่าเขาเขาท้องนะครับในช่วงที่เขาท้องเนี่ยเขาปรากฏว่าสามีเนี่ยหนีหนีไปไหนก็ไม่รู้ไปมีเมียใหม่มีกิ๊กใหม่หรือที่ไหนก็ไม่รู้
อ่า
ก็ทิ้งเธอไว้คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทิ้งไว้ทั้งท้องท้องแล้วก็ลืมเมียก็ไม่มีอะไรกิน
ไม่ ไม่ไม่ไม่ก็คือคนจนๆอ่ะนะแบบสลัมสลัมอ่ะอ่า
ก็สลัมอ่ะ สลัมก็รายได้มันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ก็ด้วยความที่ อ่า เธอคงเครียดนะก็ไม่มีทางออกก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครอะไรยังไงเนี่ย
ครับ อืม
สุดท้ายเธอตัดสินใจจบชีวิตต้นไม้ต้นนี้ คือต้นกระถินนรงค์ที่อยู่ตรงข้างหน้าเรานี่แหละ
อย่าบอกผมว่า ทั้งท้องท้องนั่นเลย
ใช่ เธอผูกคอตัวเองที่ต้นไม้ต้นนี้แล้วก็เชือกที่ที่ถามเมื่อกี้นี้ว่าเชือกอะไร นี่คือเศษเชือกที่อ่าตอนที่เขามาเก็บศพไปเนี่ย
อ่าพี่
เขาเก็บไปไม่หมด แล้วมันก็อยู่อย่างนี้มามันมาหกเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
ก็ดูจากมาลงมาลัยที่นั่นก็โอ้น่าจะเฮี้ยนอยู่ใช้ได้
อ่าใช่ เดี๋ยวจะเล่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า
อ่าฮะ ครับ
อ่า เมื่อเมื่อเธอเสียชีวิตตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เปลี่ยว
อ้าวพี่
แล้วก็ห่างไกลผู้คนไม่ไม่มีคนสัญจรผ่านไปผ่านมา นางผูกคออยู่ตรงนี้จนกระทั่งอ่าลิ้นแต่วันที่ที่เขามาเก็บกันเนี่ยคือคนอ่ะเขาผ่านมาแล้วได้กลิ่น
อืม
เขาก็เลยเดินหา คนที่มาตกปลาในคลองนี่แหละ
โอ
เขาก็เลยเดินหาจนจนกระทั่งมาเห็นว่ามีผู้หญิงผูกคอตายตรงนี้คือลิ้นห้อยออกมายาวคือเน่าแล้วพูดง่ายๆก็คือเละแล้วอ่ะสภาพอืดแล้วอ่ะ
้ เดี๋ยวนะ ลิ้นห้อยเลยเหรอ
ใช่ลิ้นห้อยตาถลน
ตาถลน
ประมาณนั้นเลย
ว่าแล้ว
ก็คือพูดง่ายว่าศพอืดจนแมลงวันตอมเยอะเลย นะครับ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นมาเมื่อเก็บศพไปแล้วเนี่ย เสียงอะไร เสียงอะไรแว่วๆเมื่อเก็บเก็บศพไปแล้วเนี่ยวันที่เก็บศพผมก็มาดูนะ
อ่าไม่มีอะไรพี่
ผมยืนอยู่ไกลๆตรงนู้นไม่ได้
ได้เข้ามาไหม
ไม่ได้ไม่กล้าเข้ามาใกล้กลัว
อ้าว
กลัวติดตา
อยู่อาสายังไงวะมันมานั่งกลัวเรื่องพวกนี้เออเข้ามาเลยพี่วันหลังพี่ต้องเข้ามา
โอ้ยมันติดตาเห็นแต่ไกลมันติดตาแล้ว
เอาจริงๆตอนนี้ ขนาดกลางวันนะพี่ลมมันมาจากไหนวะเนี่ย
อืม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคล้ายๆกับว่าด้วยความที่ไม่มีคนทำบุญให้
ครับพี่
นางก็ไปเข้าฝัน ไปเข้าฝันคนแก่แถวเนี้ย ก็ปรากฏว่าอ่าไปบอกเลขอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละ
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาถูกหวยได้มาประมาณสามสี่แสนใต้ดิน ใช่เขาก็เลยทีเนี้ยพอคนรู้เนี่ยเขาก็เอาข้าวปลาอาหารมาถวาย
อ่าอ่า
อ่าพอคนรู้ทีนี้ก็แห่กันมาไหว้ แล้วทุกๆอ่าพูดง่ายว่าต้นเดือนกลางเดือนกันเลยทีเดียว
ใช่
นะบ้างก็มาขูด เอาแป้งมาโรยนี่เราจะเห็นคราบขาวๆตามต้นไม้นะครับอันนั้นคือรอยแป้งอ่ารอยแป้งถ้าเราอยากสังเกตดีๆมีมาลงมาลัยมีอะไรนะอ่า
มีมีมี อ่า แต่ ก่อน ก่อนหน้าที่เรามาเราเรามาสำรวจพื้นที่แล้วรอบหนึ่งนะครับมันจะมีพวกอ่าอาหารที่เขามาเส้นไหว้แต่ว่าคราวนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เคลียร์ไป
อ่าวางวาง เคลียร์ อ่าเคลียร์พื้นที่
วันนี้เราก็เลยขอพื้นที่เขามา ถ่ายทำประสบการณ์ความหลอนให้ผู้ชมฟัง
อืมในขณะที่เราคุยกันในมือคุณอาจนี่กอดต้นไม้ไว้นี่รู้สึกยังไงฮะ
ก็เย็นๆอยู่ครับ
<laughs> นุ่มนิ่มเลย
พี่ก็โอ้ย
<laughs> หลังจากนั้นเนี่ยยังมีผู้พบเห็นอยู่บ่อยๆบ้างก็เห็นเอ่อนางเอ่อเห็นเธอเนี่ยมานั่งอยู่บนต้นไม้ บ้างก็เห็นเธอเดินเข้าเดินออกที่ต้นไม้ต้นนี้
เห็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไอ้รถสัญจรไปมานี่มันจะ เห็นนะ
หมายถึงคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยเขาเห็น
เหรอ
อ่าเพราะเพราะว่าข้างหลังเราริมคลองมันมีมันมีถนนเล็กๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ไว้สำหรับมอเตอร์ไซค์ผ่าน
มอไซค์จะผ่านได้ นะครับก็
โอ้ยถ้าเห็นนั่งนั่งข้างบนนี้ก็หลอนใช้ได้เลยนะพี่
โอ้แน่นอนฮะแค่เรามายืนนี่ก็หลอนแล้วฮะเพราะว่าเชือกยังอยู่ <laughs> มันเห็นเห็นอยู่กับตานี่เลย
ใช่ แล้วก็นี่ครับเอ้นี่เป็นรอยอุ้ยขอโทษ <laughs> ขอโทษครับ
เป็นรอยตัด
เราก็อยากรู้ไง มือก็ซนเหลือเกินเรา อ่าเป็นรอยตัดแปลว่าตอนที่เอาลงเขาเอาบ่วงออกจากคอไม่ได้
เอาไหม อ่าตัด
ด้วยความที่อืดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เขาตัดแล้วคาไว้นะครับคาไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับเขาเอาไปด้วยเพราะว่ามันต้องเป็นหลักฐานอ้างอิงในการประกอบการชันสูตรพลิกศพ
อืมอืม
แต่คงเก็บไปไม่หมดคิดว่า มันก็เลยคาอยู่ที่คบไม้อยู่หน่อยเดียว
แต่เนี่ยเขาบอกว่าเชือกอย่างเงี้ยคนโบราณโบราณเคยพูดไว้นะ ว่าเอาไปทำพิธีไสยศาสตร์เนี่ย
อ่าประมาณนั้นเอาไปขอเลขจากอ่าวิญญาณจากอะไรต่างๆนานานี่แหละ
รอ
เออแต่ว่าด้วยความที่นี่ก็คือเฮี้ยนแล้วก็
ไม่มีใครกล้ามาหยิบ
ไม่มีใครกล้ามาเอา เนื่องจากมันเปี่ยวมากแล้วก็พื้นที่ทางที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีการเดี๋ยวนี้เขามีการล็อกกุญแจแล้ว
ใช่ฮะ
แต่พอดีเราขอขออนุญาตเข้ามา
เราขออนุญาตเขามาเราก็เลยมาถ่ายทำตรงนี้แหละ
นะครับ ที่เราเห็นสะอาดเนี่ยก็คือบางส่วนเขาเก็บ เก็บเคลียร์พื้นที่ไปหมดแล้ว
ฮะ
เพราะว่าพอคนเข้ามาเยอะๆเขาก็กลัวว่าจะกลายเป็นแหล่งมั่วสุม
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเปี่ยวเดี๋ยวพวกวัยรุ่นวัยรุ่นจะมาเล่นยาเล่นอะไรกันแถวนี้
แล้วมันมีเรื่องหลอนยังไงบ้างพี่ที่แบบว่าเจอกันจัดจะเจอกันแบบ
ก็คือมีมีครั้งหนึ่งมีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยกำลังบูมเลยคนมาขอกันเยอะ
อืมอืม
นะครับเขาก็มาเก็บคงเก็บขวดขวดน้ำดงน้ำแดงนึกออกใช่ไหมเวลาเขามามาไหว้
ลุงอ๋อลุงเก็บขวดลุงที่เป็นอ่าอ่าอ่า
อ่า บางทีเขาก็มาเอาขนมผลไม้กลับไปกิน
อ๋อ
ประมาณนั้นนะคนยากคนจนอ่ะเขาคงไม่ได้กลัวอะไร
อ่าฮะ อ่าพี่ ครับ
ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยเขามาเก็บขวด
อืม
ขณะที่เขาเก็บขวดอยู่เนี่ยน่าเขาบอกว่าประมาณสามทุ่มกว่าแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง ลุงเอ้ย ถ้าลุงอยู่อยากจะบอกลุงมากสามทุ่มลุงไม่ต้องเข้าแล้ว ลุงทุ่มสองทุ่มลุงก็ควรเก็บแล้ว
คืออย่างนี้ที่
เจออะไรพี่
ที่เขามาช่วงมืดเนี่ยเพราะว่าคนน้อยคนไม่ค่อยมี
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็นของเส้นของไหว้
อ่า ใช
มันไม่ดีนะฮะอ่า
่ ประมาณนั้น นะก็ลุงเขาก็คงอายอะนะหรืออะไรไปสักอย่างปรากฏว่าขณะที่เขาก้มเก็บเนี่ย
อ่าอ่า
เขาเหลือบไปเห็นขา ขาของคน
ก้มเก็บ
อ่าก้มเก็บเนี่ยโคนต้นไม้นี่แหละ
ที่ที่ตรงนี้เนี่ยนะที่ที่ที่วางกันอยู่เนี่ยนะ
อ่าเนี่ยที่ ที่เราเห็นมีธูปมีอะไรเยอะๆเนี่ย
อ่าอ่า
นะมันจะมีมีไหว้อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ขณะที่เขาก้มเก็บเขาเหลือบไปเห็นที่ปลายโคนเนี่ย มีขาสองขาห้อยอยู่ห้อยอยู่ลมลมแรงมาก แปลกลมแรงเฉพาะตรงนี้ซะด้วยยังไงขอกราบขออภัย
อนุญาตครับ
นะครับ ผลว่าลุงเนี่ยเห็นสองขาเท่านั้นแหละลุงแกช็อก แกทิ้งรถไว้นี่แล้วแกรีบวิ่งออกจากพื้นที่โดยทันที
หืม
มาเก็บของอีกทีคือกลางวันของอีกวันหนึ่ง
<laughs> ทิ้งไว้เลย
ทิ้งรถไว้เลยฮะไม่กล้าไม่กล้าเอากลับ
โอ้
เพราะมัวแต่เข็นรถคงหนีไม่ทันแน่เพราะว่าทางมันมันเล็กอะ
ใช่ใช่ทางมันเล็กมากตรงนี้
ทางมันแค่ศอกเศษๆเออ
ทางแค่รถเข็นนะอ่าทางแค่รถเข็น
แล้วก็พอแกมาตอนตอนกลางวันเพื่อมาเอาของเนี่ยมาเอารถแกคืนเนี่ย
โอ้
แกก็มาขอโทษขอโพยมาอะไรเงี้ย
อืม
คนเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะลุงเขาทำอะไรยังไงเห็นมาหน้าซีดตัวสั่นอะไรเงี้ย
ทำไมอยู่ดีมาอ่าอ่า
แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่แกมามาเอาขวดเนี่ยคือแกไม่ได้ของไง แต่แกมาเก็บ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 เลยด้วยความโลภอะเห็นมันเยอะไงขวด
อ๋อ อ่าอ่าใช่ใช่เพราะว่าโอ้ยเยอะตอนนั้น
ขวดสองสามร้อยขวดนะ ใช่ แล้วก็ หลังจากนั้นมาเนี่ย วันดีคืนดีเนี่ยก็จะมีคนมาลองของบ้าง
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะพวกวัยรุ่น
เจอไหม
เพราะว่าบางคนได้กลิ่น บางคนได้เสียง
ได้กิน อ๋อ
อ่าบางคนได้ยินเสียงเด็กร้องด้วย
ฮะ
ใช่มีเสียงเด็กร้อง
อ๋อตายท้องกลม
ประมาณนั้นใช่ใช่
โอ้โห
ก็เลยเลยค่อนข้างเฮี้ยน
เยอะเออลืมถามพี่เหตุเกิดนานยัง
ไม่กี่เดือนนี่เองนะ
อ้าวสดๆใหม่ๆแล้วเราก็เท้าไปซะด้วย
ประประมาณสักหกเดือนได้หกเดือน
ห้าหกเดือนที่ผ่านมา
ใช่
แต่ด้วยด้วยจากสภาพเชือกแล้วก็ อืมทำไมเราไม่
เริ่มเริ่มเปื่อยแล้วแหละ
อืม
หกเจ็ดเดือนนี่เริ่มเปื่อยแล้วล่ะ
พี่เป็นพี่พี่จะกล้าเอาเขาลงมาไหม
โอ้โหอันนี้ ไม่กล้าจริง
เนาะ
แต่ว่าคนคนที่อาสาเป็นอาสาที่เก็บศพอยู่อะไรต้องยอมรับนะว่า
เก่งมากเนาะ
ว่าเขาเก่งนะเขาเก่งแล้วเขากล้าแล้วที่สำคัญก็คือเขาเขามีเมตตา
จริงจริงจริง อืม
คนธรรมดาทำไม่ได้หรอก
ใช่ใช่
จริง แค่เราเราเนี่ยเอาง่ายๆเราเห็นแบบขึ้นอืดน้ำเลือดน้ำหนองไหลแล้วอ่ะ
เราก็ไม่ไหวแล้ว
เรายังไม่เออเรายังไม่กล้าเลย
อันนั้นเราก็ไม่ไหวแล้ว
นะเพราะฉะนั้นคนพวกเนี้ยผมบอกนะอย่าไปรังเกียจเขาเลยฮะ
ใช่ฮะ
เราต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำ
ถ้าไม่มีเขานี่เราแย่
ไม่มีเขาเราหนัก
จ้ะ
เพราะวันหนึ่งข้างหน้าไอ้คนที่นอนอยู่ก็อาจเป็นเรา แล้วคนก็อาจเป็นพวกเราได้ โอ้อย่าเยือกมาเลย น่ากลัวมากนี่ขนาดโพเพเองนะฮะเนี่ยเพิ่งหกโมงเศษ
ใช่ ผมบอกเลยครับว่าที่ตรงนี้ไม่มีทางแน่นอนครับที่พวกผมจะยอมมากันตอนกลางคืน
ใช่นี่นี่ถ้าไม่ขออนุญาตเข้ามาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาล็อกล็อกหมดแล้ว
ครับ อ่ะโอเคเรามาเรามา
นะ ก็
อุทาหรณ์ให้ให้
อืม ทีนี้
ผู้ชมหน่อย
ผมก็อยากจะบอกฝากอุทาหรณ์ไว้นิดนึงนะครับ
จ้ะโอ้พูดเท้าเท้าจังเลย
อันนี้คือคือขอขออนุญาตนะครับคือไม่ได้ไม่ได้ดูถูก
ครับครับ
ผู้เสียชีวิตนะ
ครับผมพี่
เพียงแต่ว่าพี่จะบอกว่าเออคนเราเนี่ย ถ้ามันเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ย
อืมอืม
หรือคุณจะรักสนุกหรือเปล่าท้องไม่พึงประสงค์หรือเปล่าอะไรต่างๆนานา
ครับ
มันมีทางแก้มันมีทางออก
ใช่
อย่าอย่าคิดสั้น
จ้ะ
อย่าอย่าคิดแบบคือทุกคนต้องมีสติก่อนอันดับแรกเลย
ใช่ใช่
ถ้าหาทางออกไม่เจอต้องตั้งสติก่อน
ยิ่งท้องด้วยเนาะเราเราก็ต้องให้โอกาสเด็กที่อยู่ในท้องได้ออกมาลืมตาดูโลกนะฮะอย่างน้อย
ใช่ ใช่ครับใช่
ได้ไม่ได้อย่างเราก็ยังมีสถานพินิจ
ถูก อ่า
นะ คอยเลี้ยงดู
ใช่ฮะ
แต่ก็ให้เขาได้มีชีวิตได้ใช้ชีวิตดีกว่านะฮะ
ใช่ใช่
ครับผม
กัดก้อนเกลือกินก็ยังดียังถือว่ามีศักดิ์ศรี
ใช่
นะครับต้องยอมในยุคนี้
ฮะ
แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยความรักของคนรอบข้าง
ครับ
ความเข้าใจของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง
ช่วยกันดูแล
ต้องช่วยกันให้กำลังใจเขาในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีใครหรอกฮะที่อยากจะท้องไม่มีพ่อ
ใช่
ไม่มีใครที่ เอ่อ ชีวิตจมดิ่งอ่ะไม่มีใครอยากมีชีวิตที่จมดิ่ง
เย็นดีว่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบลักษณะเนี้ยนะ ต้องรู้จักที่จะมีสติดูแลตัวเองปรึกษาญาติพี่น้องเดี๋ยวนี้เนี่ยหน่วยงานราชการก็มีให้คำปรึกษาเยอะแต่ว่าด้วยนะด้วยนางอาจจะ
จ้ะ
เป็นคนต่างจังหวัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ ใช่แล้วยิ่งมาอยู่
อยู่แบบอย่างนี้ด้วย
ชายคลองด้วยเนาะ
ก็อาจจะไม่รู้ว่าอะไรยังไงไม่รู้จะปรึกษาใคร
ใช่
เหลียวไปทางไหนก็ไม่มีใคร
จะบอกว่านะครับว่าสถานที่เนี้ยถ้ามาถ่ายตอนกลางคืนเหมือนห้องล้าง
อ่า
ผมว่า <coughs> ผมว่าหนักกว่าห้องห้องล้างอีก <laughs> ท้าจังเลยเทปที่แล้วเทปที่แล้ว
ใช่ใช่เทปที่แล้ว อ่าเทปนั้นก็น่ากลัวนะฮะ
เพราะว่าห้องล้างน่ะยังเป็นเด็กที่คลอดออกมาแล้วแล้วออกมา
ใช่ ออก
แต่เนี้ยทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ด้วยกัน
ทั้งแม่ทั้งลูกใช่ ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเห็นอยู่บ้างนะ
ยังมีเหรอพี่
แล้วก็ยังมีคนแอบเข้ามาอ่าโรย
ท้าพิสูจน์
โรยแป้งโรยอะไรอยู่นี่นี่เหมือนจะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนจะหกศูนย์เลย
แน่แน่แอบใบ้กันอีกแล้วคนเรา
นี่ผมเหมือนได้เห็นตัวเลขกันเนี่ยเลขหกเนี่ย
พี่ดูดิ
เลขหกเลขศูนย์เลยเนี่ย
ดูคราบคราบตรงนี้อยากอยาก
รอยมีด
เอออยากให้ผู้ผู้ชมดูมากเลยนะครับว่าคราบ เป็นรอยมีดแต่ว่า มันเหมือนมีคราบเลือดอ่ะ
อ่า
มันมีมีคราบเลือดอยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเลือดอะไรนะ
แต่แต่อาจจะเป็นยางก็ได้นะเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อืมแล้วท่านก็ซนเนาะเอามือไปจับ
ก็ก็เออ ก็ด้วยความอยากรู้ไงพี่ อย่างน้อยก็ก็สักนิดสักหน่อย
นะเอาเราเอาเป็นว่าเทปนี้เราขออนุญาต
อ่ะอ่ะโอเคเทปนี้ อ่ะ
หลอนกันเล็กๆน้อยๆก่อนก่อนที่เราก่อนที่เราจะหลอนหนัก
ครับก่อนที่จะมืดไปกว่านี้แล้วพวกผม ก่อนที่พวกผมจะออกกันไปไม่ได้
เอาเป็นว่าเทปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาสาพาหลอน